Move on แล้วไปต่อนะครับสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ห้าถ้วยออกจากอดีตและสิ่งที่ผิดหวัง บางทีเข้าใจนะครับว่ายากที่จะทำใจยากที่จะเข้าใจแต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องดำเนินต่อไป อดีตที่ผ่านมาทำได้เป็นแค่บทเรียนสำหรับเราให้อภัยตัวเองครับ อย่าลดคุณค่าในตัวเองลงไม่ว่าจะเสียใจเรื่องอะไรก็ตาม King of Pentacles ถ้าคุณหลุดจากวังวนอดีตที่ผ่านมา คุณเสียใจไม่เลิก มีน้ำตาทุกครั้งที่นึกถึงปล่อยวางอดีตและเรื่องที่เสียใจ คุณจะพบกับความมั่งคั่งความสุขสบาย ชีวิตที่สบายขึ้น ในแบบที่คุณไม่เคยเจอมาก่อน เป็นแบบนั้นเลยนะครับแปดถ้วยและจริงๆครับ ถึงเวลาที่คุณต้องเดินหน้าต่อไป move on ไปข้างหน้าเพื่อตัวคุณเองทำเพื่อตัวเองสักครั้งครับทำให้คนอื่นมาเยอะแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาของคุณแล้วไม่ต้องเสียใจและกล่าวโทษตัวเอง เริ่มต้นใหม่ ชีวิตมีอะไรให้เราผจญภัยอีกเยอะ สิบถ้วยออกมา confirm ครับ สิ่งนี้หรือเปล่าที่คุณตามหาความสุขแบบอบอุ่น ความเป็นครอบครัว อยู่กับคนที่รักหรือครอบครัวกลับมาอยู่บ้านก็ได้นะ ถ้าที่อื่นมันไม่สบายใจเหมือนบ้านเรา บางทีเงินก็ไม่ใช่คำตอบของทุกสิ่งเนาะแต่เป็นเครื่องอำนวยความสะดวกเท่านั้น ถ้าต้องเป็นทาสของเงินและไม่มีความสุขผมเลือกที่มีความสุข และไม่เป็นทาสของเงินจะดีกว่า ค่อยๆหาทางดูนะครับก้าวไม้คุณผ่านเรื่องราวมาเยอะครับ ต้องแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม ระวังตัวมากขึ้นกว่าเดิม ดีมากเลยครับ ถ้าไม่ล้มบ้างเจ็บบ้างก็จะไม่รู้ว่าเราทำอะไรพลาด เมื่อเรารู้แล้วจะไม่ทำแบบเดิม และเก็บประสบการณ์เพื่อสอนตัวเอง และแนะนำคนอื่นได้ในสถานการณ์ที่เราผ่านมา ครบถ้วนแล้วครับสำหรับสารจากพี่ทาโร่ไม่ว่าเรื่องอะไรที่คุณเจออยู่ตอนนี้ ผมเป็นกำลังใจให้คุณอีกแรงให้คุณก้าวผ่านเรื่องราวเหล่านั้นได้ ขอให้พระเจ้าเคียงข้างคุณ เสริมกำลังคุณขออธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน